พี่จินน์ ฝึก Leg Pressing Machine บางครั้ง เรียก Leg Press เป็นท่าหลักอีกท่า ในการฝึกกล้ามเนื้อขา ด้านหน้า บริเวณที่เรียกว่า Quadriceps Group เป็นท่าฝึกที่ จะต้องฝึกต่อเนื่องมาจากท่า SQUAT แต่ถ้าเกิดเราจะฝึก Leg Pressing Machine ในน้ำหนักที่มาก การฝึก SQUAT จะต้องใช้น้ำหนักเบา และปานกลางเพื่อ มาต่อน้ำหนักที่มาก ของท่า Leg Pressing Machine Leg Pressing Machine หรือ Leg Press นิยมฝึกกัน ทั้งกีฬา Powerlifting Strongman นัก Powerlifter และกีฬา เพาะกาย Body Building Sport หรือพวกนักกล้าม Body Builder เป็นท่าที่ฮิต และนิยมฝึกกัน ทั่วโลก คนฝึกใหม่ควร ไต่น้ำหนัก ใช้น้ำหนักให้เหมาะสม กับการฝึก สำหรับการเริ่มต้นใหม่นะครับ เพราะว่าจากคลิป บางคนขาหักนะครับ ที่มีเผยแพร่ในสื่อ โซเชียล ใคร